Wish you
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนเช่นเคยนะคะมื้อนี้ Wilaiguy สิมาเว้าสู่กันฟังค่ะเกี่ยวกับเรื่อง คนที่ให้ หมู่หรือคนรอบข้างยืมเงินเนาะค่ะเนาะ สิมาเว้าให้เป็นอุทาหรณ์ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เว้าบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดก็สิเว้าแบบเก๊อะๆกะๆอีกแล้วค่ะจักเป็นอิหยัง <laughs> อยากสิพาชมสวนพาถ่ายพาเว้าอยากให้เป็นธรรมชาติเพราะว่า เนาะคนส่วนมากล่ะสิมานั่งเว้าจั่งซี้มันก็จั่งใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าการทำแต่ว่า Wilaiguy ก็ยังบ่ทันเฮ็ดบ่ทันได้เมื่อคืนนี่แฟนเพิ่นก็มัก แฟนเพิ่นมักเบิ่งรายการหนึ่งที่ว่าคนไปถ่ายอยู่เมืองไทยเนาะเพิ่นก็ถ่ายนั้นถ่ายนี้เพิ่นก็ว่าอิหยังเขาก็ถ่ายแบบว่า คนส่วนมากนี่ มักเบิ่งคล้ายๆคือละครเนาะกับคนเนาะมันก็มีหลายแบบแหละคนสมัยเดี๋ยวนี้เนาะสิสมัยใดก็ช่างเราต้องระมัดระวังเนาะค่ะในการที่สิให้ คนใจดีน่ะก็ใจดีก็หลายใจดี สิบ่คิดหยังเนาะค่ะให้หมู่ยืมเงินจั่งซั้นจั่งซี้อันนี้ หมู่ Wilaiguy เนาะค่ะ Wilaiguy อยากมาเว้าให้เป็นอุทาหรณ์หมู่พี่ที่ว่า Wilaiguy รู้จักกันนี่แหละ แฟนเลาน่ะ ให้คนยืมเงินเนาะค่ะให้คนยืมเงินกับหมู่เจ้าของนี่แหละค่ะหมู่เจ้าของไปเมืองไทยไปเที่ยวเมืองไทยนี่นั่นนำกันเนาะค่ะไปเที่ยวขอโทษขออภัยหลายสิงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแหน่บ่ได้เข้าหน้าบ่ค่อยได้เข้าหน้ากล้อง Wilaiguy จะ คิดบ่ออกนะค่ะ สิเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเว้าทุกมื้อมันก็จะคล่องเนาะค่ะเพราะว่าเรายังบ่ทันได้เก่งแต่ว่ายังบ่ทันได้เก่งและยังมาหยุดเนาะเพราะว่า Wilaiguy ช่วงนี้ Wilaiguy จะบ่ค่อยได้ว่างปานใดเพราะว่าได้เฮ็ด YouTube แล้ว งานหลายอย่างแล้ว Wilaiguy จะเป็นคือเครียดนะคะเครียดเว้าบ่ถูก <laughs> เพราะว่าอยู่นี่อากาศมันก็จั่งซี้แหน่ Wilaiguy ก็บ่ค่อยได้ไปนั่นไปนี่ปานใด ก็อยู่แต่ในบ้านที่จริงในบ้านครอบครัวตัวเองบ่มีเรื่องเครียดดอกค่ะแต่ว่าก็ มันจะมีเรื่องเครียดขึ้นมาเองไผเคยเป็นในไผอยู่ต่างแดนนี่ไผเคยเป็นนะคะเพราะว่าบางเทื่อเราบ่มีเรื่องเครียดเดะแต่ว่ามันคล้ายๆคือกันอธิบายบ่ถูกค่ะลำบากบ่บางเทื่อเราก็มาเว้าว่าอู้เฮาลำบากจั่งซั้นจั่งซี้เนาะไปเรื่องใหม่ก่อนจักหน่อยไปเรื่องใหม่ก่อนเดี๋ยวสิมาเว้าสู่กันฟัง คือว่าเฮา บางเทื่อนี่เครียดแบบบ่ฮู้โตก็เป็นไผเป็นนะคะ คือคล้ายๆเฮาเศร้าเฮาหยังแล้วพออิหยังแหน่ก็หงุดหงิดอิหยังแหน่ก็หงุดหงิด เป็นจั่งซี้อะไผเคยเป็นแหน่คะ แต่คันได้ไปเมืองไทยนี่ก็สิเปลี่ยนเด้อค่ะคือสิโตนี่สิเบาเป็นบ่ฮู้คือกันบอกอาการบ่ถูกคันเว้าถึงว่าลำบากบ่มันลำบากหมดทุกที่ล่ะค่ะคันเฮาได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังลำบากหมดไสเรื่อง ไสเมืองไทยตอนนี้เฮาเนาะยิ่งน่าสงสารข้อยนี่กลายเป็นแบบว่า รู้สึกว่าตัวเองนี่อย่าดราม่าหลาย <laughs> สงสารคนอยู่เมืองไทยบางคนเขาก็บ่แบบลำบากมากกว่าเฮาหลายเฮาก็ แบบสงสารแต่เฮาก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะเฮาอยากมีเงินหลายๆเนาะอยากถูกลอตเตอรี่เนาะสิไปช่วยคนไทยเฮาเนาะ พ่อแม่ทางบ้านคือกันแหละค่ะอย่างแรกก็พ่อแม่อยู่บ้านก่อนนี่แหละ เพราะว่า Wilaiguyก็บ่ได้มีเงินหลายก็ เก็บไปเรื่อยล่ะค่ะเก็บไปเรื่อยอยาก ถ้าว่าอยู่แต่เจ้าของนี่อยู่กินแต่เจ้าของมันก็โอเคไปมื้อๆแหละค่ะกินหามื้ออิหยังเขาเรียกว่าหยังหาเช้ากินค่ำไปสั่นคือกันเนาะค่ะเนาะก็เลยแบบว่าแต่อย่างน้อยเฮาก็ยังมีกิน ยังแบบว่า กับข้าวกับน้ำหยังซี้เฮายังมีกินแต่ว่าเมืองไทยที่ตกงานหลายช่วงนี้น่าสงสารเขามากเลยเนาะค่ะเนาะ หลายๆที่แบบ ตกงานต้องกลับบ้านแต่กี้ Wilaiguyก็ยังคิดว่าโอ้อัน ปลูกผักปลูกหญ้าใช้ชีวิตพอเพียงเขาอาจจะใช้ได้ชีวิตพอเพียงแต่คนมันหลายคนล่ะ ครอบครัวหนึ่งหลายคนสิเฮ็ดจั่งใดล่ะสิเอาหยังกินถ้าบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ เว้าเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งแฟนของหมู่ Wilaiguy นี่ เพิ่นก็มีหมู่อยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะเพิ่นไป เรื่องนี้บอกไว้ก่อนว่าได้รับอนุญาตแล้วนะคะจากเจ้าของเรื่องนะคะเขาให้มาเล่าแต่เราจะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์แต่จะไม่ได้เล่าแบบว่าเหตุการณ์ที่ว่าอิหยังให้เขาเสียทางใดเสียหายแต่สิมาเว้าสิให้เป็นอุทาหรณ์เนาะค่ะว่าต้องระวังไว้เด้อค่ะการที่ให้คนยืมเงิน ให้คนยืมเงินสิเป็นไผก็สร้างเฮาไว้ใจขนาดใดก็สร้างถ้าเจ้าคิดว่าเป็นเงินจำนวนหลายแล้วเจ้าสิคิดว่าเจ้าสิเอาคืน ไผก็ต้องอยากได้คืนแหละเนาะค่ะเพราะความไว้ใจเนาะเพราะความไว้ใจก็สิเป็นได้ยินข่าวมาหลายที่หลายหลายบ่องเนาะค่ะแม้แต่ครอบครัวกันแท้ๆก็ยังเรื่องเงินเงินทองทองเข้าไผออกไผบ่ได้เด้เนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้ก็ เพราะความที่ว่าเราใจดี แฟนของหมู่ Wilaiguy นี่เราใจดี เราก็ไว้ใจหมู่เราก็ไปเที่ยวเมืองไทยจั่งซี้แหละไปเที่ยวเมืองไทยเราบ่ได้ให้ยืมเทื่อหนึ่งเป็นก้อนหนึ่งหลักหกเด้ค่ะหลักหกหลักหกมันก็หลายเนาะค่ะเนาะก็ยืมเรื่อยๆยืมเรื่อยๆยืมเป็นก้อนเทื่อละหลายเทื่อละหลายเทื่อละห้าหลักแหน่เทื่อละหยังซี้บัดนี้ก็มันหลายมันหลายบัดนี้เพิ่นก็ ไปเที่ยวเมืองไทยมันก็ต้องใช้เงินเนาะค่ะ บัดนี้ก็ความที่ว่าเฮาไปนำกันเฮามีหมู่ไปนำกัน ก็เห็นแหละค่ะ คนอยู่นี่บ่แม่นว่าทุกคนเด้ฝรั่งเขาสิมีเงิน เขาบ่ได้มีทุกคน บางคนยิ่งบ่มีบ่มีอีหลีเดะบ่มีอีหลีหาเช้ากินค่ำคือกันนำบ้านเฮาแหละค่ะ คือแต่บางคนนี่ เขาไปเมืองไทยเขาก็สิเก็บเงินเนาะเก็บเงินทุกคนที่ว่าไปก็ต้องสิไปเมืองไทยก็ต้องเก็บเงินก่อนสิไปเมืองไทยแม่นบ่เพราะว่าไปนี่เฮาไปเที่ยวไปพักผ่อนหยังซี้เฮาก็ต้องเก็บเงิน หลายๆคนก็จะเป็นจั่งซั้นบางคนก็สิมีเขาก็มีอีหลีนั่นแหละเขาก็ทำงานเนาะทำงานหนักแล้วก็เก็บเงินเพื่อสิไปเที่ยวเมืองไทย บางคนนี่งานก็บ่ได้ว่าจะหลายแต่ว่าเก็บเงินไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยค่าใช้จ่ายอยู่นี่ก็ต้องมี พอไปเที่ยวเมืองไทยเขาก็ใช้เต็มที่ติไปเจอผู้หญิงเนาะอันเห็นทั่วๆไปแหละ ถ้าสำหรับคนที่ว่ารู้ว่าฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทยก็เป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะเขาก็ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวเต็มที่เขาก็แบบจ่ายนั่นจ่ายนี่เฮ็ดผู้หญิงก็คิดว่าอู้ยผู้ชายนี่ มีเงิน มีเงินไผๆก็คิดแหล้วเนาะค่ะ Wilaiguy ตะกี้ก็คิดคือกัน ว่าผู้เขานี่มีเงินจั่งซั้นซี้ฝรั่งเขามีเงิน แต่เขามีแต่ว่าบางเทื่อที่เห็นเขาใช้จ่ายน่ะ บางเทื่อเขาก็เก็บ เขาเก็บไว้แล้วเขาไปใช้เต็มที่อยู่เมืองไทยกลับมาเขาก็ต้องมาทำงานใหม่อีกจั่งซี้นะ แต่สำหรับคนนี้นี่เพิ่นก็ไปเที่ยวเมืองไทยแหละก็ไปเฮ็ดให้ผู้หญิงมักก็เพิ่นการแต่งตัวเห็นหมู่ว่าการแต่งตัวของเพิ่นก็แต่งตัวดีเนาะแต่งตัวดีไผเห็นแต่งตัวดีก็อาจจะไปเว้าให้เขาเจ้าฟังแหน่ว่าตัวเองมีนั่นมีนี่เนาะค่ะ มีนั่นมีนี่บัดนี้ก็เขาจะขายบ้าน แฟนหมู่ Wilaiguy เนี่ยก็เลยแบบว่าสิไปทวงเงินสิไปทวงเงินสิไปทวงเงิน เขาก็บ่อยากคุยนำเนาะค่ะ ไปทวงเงิน เห็นหลายคนบ่คะเห็นหลายคนแล้วบ่เป็นตัวอย่างให้เบิ่งหลายคนแล้ว ยืมเงินแล้วบ่อยากให้ยืมเงินแล้วบ่อยากปาก กลายเป็นว่าเฮาปานแต่เฮานี่ไปขอเขาเนาะค่ะเฮาให้เขายืม แต่คือจั่งเฮานี่ไปยืมเขา นี่แหละเด้อแต่ตัวนี้นี่น่ากลัวที่สุดเลยค่ะ ที่เป็นหยังคือว่าน่ากลัวบ่แม่นแค่ว่าไปทวงแล้วก็สิปล่อยไปบ่แม่นเด้อค่ะหมู่แฟนของหมู่ Wilaiguy นี่ไปทวงเงิน เขาก็บ่อยากคุยนำบ่อยากเว้านำเราก็เลยไปเขียนจดหมายไว้ค่ะ ไปเขียนจดหมายเสียบไว้กลายเป็นว่าเราไปเขียนจดหมายเสียบไว้กลายเป็นจะได้บ่คะเขาก็ไปแจ้งความติคะเขาไปแจ้งความเราเสียอยู่อย่างหนึ่งเราบ่มีหลักฐานค่ะบ่มีหลักฐานที่ว่าข้อความอิหยังเลยในการที่ว่าเขายืมเงิน เพราะว่าหยังเวลายืมเงินกันก็ยืมเงินก็ยื่นจังซี่ให้กันน่ะบ่มีหลักฐานหยังเลยบ่มีแบบว่าเจ้า ยืมเงินยืมหยังหยังแบบนี้นะ แม่นบ่ บัดนี้ก็พอเขาเห็นจดหมายปึ๊บ เขาเห็นจดหมายปึ๊บเขาก็ไปแจ้งความ ฉลาดมากค่ะฉลาดนี่เป็นตัวอย่างหรือเป็นอุทาหรณ์ เขาก็ไปแจ้งความติค่ะตำรวจก็มาหาเราเอาเราไปสอบสวน อยู่หลายชั่วโมงเลยค่ะอยู่หลายชั่วโมงตอนนั้น Wilaiguy ก็อยู่หลายชั่วโมงแฟนเราหมู่ Wilaiguy นี่ก็พี่คนนี้เราก็เป็นห่วงเนาะเราก็เป็นห่วงแฟนเราว่าเป็นจังไดเนาะจะสั่นสิ การที่ไปให้เขาเจ้าเขายืมเงินกลายเป็นว่าเจ้าของเป็นผู้ร้ายค่ะพี่น้องค่ะ กลายเป็นว่าเจ้าของเป็นผู้ร้าย บัดนี้รอบสองมาอีกจักเป็นอีหยังดอก Wilaiguy ก็บ่ค่อยเข้าใจรอบสองมาอีกตำรวจมาอีกก็มาเว้ามาแบบว่าเจ้าอย่าไปใกล้เขาเลยอย่าไปแบบวุ่นวายนำเขาเจ้าบ่มีหลักฐานว่าเขาน่ะยืมเงินจังซั่นซี้อันนี้เจ้านี่เป็นเจ้าผิดเด้เจ้าไปวุ่นวายนำเขากลายเป็นซั่นค่ะเลยห้ามเข้าใกล้เขา เป็นจังซั่นค่ะนี่แหละคืออุทาหรณ์ เจ้าจะให้ไผยืมเงินหรือว่าหยังจังซี้เจ้าต้องมีหลักฐานสิข้อความสิหยังก็ช่าง ต้องมีหลักฐานไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ Wilaiguy ก็อยากสิมาเว้าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ส่ำนี้แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดิ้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 งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย